Trolley problem ก็คือการสับรางระหว่างว่ามีรถไฟลงหนึ่งกำลังวิ่งมา
สมมติว่ามีมีรถไฟขบวนหนึ่งอะรถรางเนี่ยกำลังวิ่งมามีคนนอนอยู่ห้าคนกับคนนอนอยู่หนึ่งคน
อืม
ถ้ามึงสับรางเนี่ยรถไฟจะเลื่อนไปชนคนหนึ่งคนแทน
ใช่แล้วมึงก็จะสามารถรักษาชีวิตคนอีกห้าคนได้
แล้วคนอีกห้าคนจะรอด ใช่
แต่ก็จะเกิดปัญหาว่าเราเป็นคนฆ่าหนึ่งคนนั้นทางอ้อม
อ่าใช่ไหมเขาว่า
คุณเลยต้องเลือก
มึงจะเลือกอะไรระหว่างปล่อยให้ไอ้ห้าคนนั้นตายหรือว่ามึงจะเลือกสับรางแล้วก็ฆ่าคนเดียวพอ
อ่าถ้าเป็นผมเนี่ย ผมก็จะเลือกที่จะปล่อย ผมไม่อยากมีส่วนรับผิดชอบใดๆกับการที่การตัดสินใจของผม เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราตัดสินใจว่าเราจะแบบเลือกสับรางเพื่ออีกคนหนึ่งจะตาย มันจะมีความรู้สึกผิดเล็กๆ เพราะว่าเรื่องเนี้ยเกี่ยวกับเราด้วย แต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะปล่อยเบอร์
อืม
มันก็อาจจะรู้สึกผิดแต่หลังอยู่ดีว่ะ ไม่แต่เราอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไง
อ่า
อ่าแต่คนคน
อ่ามันมันจะคนละ condition กันไงระหว่างว่าแบบไอคนที่อยู่บนรางเพื่อนเราปะวะหรือคนรู้จักเราปะวะ
อ่าอ่าแล้วมันต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายเลเวลอย่างอย่างเลเวลเนี้ยกรณีเนี้ยคือเรารู้ไหมว่าคนอยู่บนรางเนี่ยเป็นใครหรือว่าหนึ่งคนนั้นเป็นคนที่
เออ ใช่ ไม่รู้เลยเราไม่รู้เลยใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นแบบชาวบ้านตามดำ
อ่าเราไม่รู้ อ่าแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้หนึ่งคนนั้นน่ะเป็นแบบญาติสนิทมิตรสหายเราหรือเปล่าถูกไหมหรือว่าไอ้ห้าคนนั้นเป็นญาติสนิทมิตรสหายเราหรือเปล่าเราเราไม่รู้
ไม่รู้เราไม่รู้อะไรเลยเราไม่รู้อะไรเลย
เป็นคนเป็นเด็กเป็นคนแก่เป็นคนสำคัญในโลกอะไรเงี้ย
เออก็แค่ ก็แค่เป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างห้าต่อหนึ่ง
เออ
ว่าเราเลือกอะไร